two three เช็ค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 กันหน่อยว่าตืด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 คุย เป็นไรเนี่ย โยโย่จังหวะนี้เรามาอยู่ในกับไอไอเชษเกม โยโย่ ไปครับเหมือนเดิมครับผม อี พี สามแล้วเดินทางมารวดเร็วเหมือนกับ เป่าหนังยางเล่นอะไรประมาณนั้นทุย โอเค เมื่อ part ที่แล้วก่อนที่ผมจะเข้ามาทำรายการ เสือกไปเจอ creeper เอาแม่งระเบิดตูดซะของเรียบเลยมาระเบิดหน้าบ้านไม่พอมันยังมาระเบิดที่อื่นอีกต่างหากเราปิดกันดีกว่า อืมมองไปไกลๆถ้าใช้ใจมองดีๆคุณจะเห็นว่าข้างนอกมีตัวหาอะไรไม่รู้เต็มเลย แถมฝนตกอีกต่างหากนั่นเป็นคืนที่น่ากลัว เราจะมาทำทอสกันสักเยอะแยะหน่อยนะเพื่อ การออกไปตะลุย อืมสิบหกอันเลยเหรอ นะฮะจังหวะนี้เราก็เตรียมตัวที่จะ ออกไปล่าบอสกันแล้วล่าบอสหาเลยล่ามอน กลัวตายจังเลย ก้าวไปก้าวไปปิดประตูเริ่ม เริ่มการ ตะลุย ต้นไม้ที่เราปลูกไว้หน้าบ้านโตแล้ว เปิดฉากด้วยซอมบี้ เล่นเล่น เล่นใหญ่เล่นใหญ่เฮ้ยเล่นเนื้อเน่ามาเอามาทำเหี้ยอะไรนะ เฮ้ยมุมสองตัวเลย creeper เฮ้ยยายะแม่งเลยเอาอีกแล้วเฮ้ย อืมสองอุ้ยโอ้โหอะไรมากันมากันเยอะแยะ พ่อสั่งเหรอพ่อสั่งพ่อสั่งให้มาเหรอ พ่อสั่งพ่อสั่งเหรอพ่อสั่งมาต้นไม้บ้านกูสิ เฮ้ยกูเป็นอะไรเนี่ยการควบคุมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ซ่าเลย โอ้โห แล้วตู้มาเกิดที่ไหนเนี่ย โอ้โหแม่งมาจุดเริ่มต้นเลยครับ โอเคเราจะจำทางกลับบ้านกันได้ใช่ไหม ผมจำคนเดียวดิ เหรอ เฮ้ยเสียงซอมบี้อยู่แถวนี้ อ๋อ มึงโดนเผาตายไส้ควาย รู้สึกว่าบ้านเรามันจะอยู่แถวๆนี้แหละมันไม่ไปไหนไกลโอ้โหแม่งเอ้ยไม่น่าตายเลยกู โอเค เราจะดูเวลาตอนนี้นะครับ เวลาตอนนี้สองทุ่มสิบแปดนะครับเดี๋ยวคอยดูผมหาบ้านเสร็จ เวลาจะกี่โมง ดูนะ โยผมนึกว่าจะหาบ้านนานผมรู้สึกว่าผมเริ่มจำทางมาบ้านตัวเองได้แล้วดูเวลา เพิ่งผ่านมาสองนาทีหาบ้านเจอแล้วเย้ เราเข้าไปดูสิ่งที่เรา ภาคภูมิใจในการสร้างนะฮะ หลังจากสร้างเสร็จก็โดน creeper มานะฮะเหมือนกับว่าทำทำพิธีสร้างขึ้นบ้านใหม่นะฮะ บ้านกูพังแหลกหมดเลยสัส โอเค ไม่มีอะไรทำแล้ว กูลงไปขุดเหมืองต่อ โอ้โห ชีวิตยังมีความสุขกับ โอเค หลังหลังจากการ ที่เราไปขุดเหมืองมานะฮะ เราไปขุดเหมืองมาแล้วได้หินมาเพียบเลย เพราะเราจะมาซ่อมแซมบ้านกันนะครับ บ้านเราตอนนี้ก็เป็น เหี้ยก็ไม่รู้นะฮะ เราจะปูให้มันสวยๆกันเลย เฮ้ย วางสิวะ วางให้กูแล้วเหรอ เพราะว่า จังหวะนี้ มาแล้ว มาแล้ว อืม อย่าให้กูเห็นนะว่า creeper ตัวไหนมันระเบิดบ้านกูอีก กูจะเอาเทียนลนตูดให้มันระเบิดเลย ซาดิสเกินไปไหมวะ เริ่มกันยาวๆจังหวะนี้มีความสุขกับการสร้างบ้าน creeper อยู่ไหนไม่มีใช่ไหม ไม่มีเว้ย ต้องปิดให้หมดครับ
เทสามทีเปล่าเล็ก
จังหวะนี้ที่บ้านเขาเป็นอะไรกันไม่รู้นะ โคตร ไม่ค่อย easy เท่าไหร่เลย เฮ้ย ตัวอะไรเมื่อกี้เห็นแบบ หมูแน่ๆเลย จังหวะนี้ค่อยๆใจเย็นๆ เสร็จแล้ว แบกิว แบกิวช่วยลูกด้วย
คนเล่นเยอะว่ะ
จังหวะนี้ปึ๊บหมดครับผมปูบ้านเสร็จแล้ว ปูพื้นที่โดนใน creeper หัวตัวนั้นระเบิดไปนะฮะ ตรงนี้มันก็ยังระเบิดอีกวะ หมด โอ้ พอดี เย่บ้านสวย เย่บ้านสวยเย่เค เค part นี้ไม่มีอะไรมากครับผม พ่อของมึงจะปิด จะปิด part ตั้งแต่ ห้านาทีแรก บ้าบอคอแตก อยากแค้เลยชิบหายแค่เนี้ย นะฮะ อืม ทำอะไรดีล่ะ ที่เหลือ อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้วว่าจะทำอะไรดี รีเสียงมันนิดหน่อย รู้แล้วว่าจะทำอะไรดี รู้แล้ว หาของกินไง จะตายหาเอา เราจดจำทางมาบ้านเราได้แล้ว คือการปักไฟตรงนี้ นี่ อืม สุกว่าแถวนั้นนั่นไงดงของแด วิ่งไปจังหวะนี้ ไปไหนหมูปักไฟก่อนเดี๋ยวลืมบ้านตัวเอง ฉันเป็นคนหลงทางหาไม่เจอกับบ้าน ที่สร้างเอาไว้ในตรงนู้นเลยเอ้ยแหลกแหลกเฮ้ย ไปแล้วจังหวะนี้ reboot เครื่องแป๊บ จังหวะนี้ไป reboot เครื่องมาแจ๋วอยู่นิดหน่อย ไปไหนจะไปไหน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 นี่เรียบร้อยครับเนื้อหมูกี่ชิ้น ชิ้นเดียวไอ้ fuck นี่แกะอย่างน้อยกูจะได้เดินกูจะได้นอนตอนกลางคืนอย่างสะดวกสบายทันทีมึงมาให้กูตีซะดีๆ เร็วๆสิวะ เร็วสิวะ เร็วสิวะอืม ไปหุงหาหุงเนื้อวัวอีกชิ้นหนึ่งจัดไป ซันวอล์กซันวอล์ก โอ้โหแม่งวิ่งโอ้ ล่าเลยล่าเลยจังหวะนี้ จังหวะนี้ช่างแม่ง แม่งวิ่งต่อไป โอ้โหเนื้อสามชิ้นแม่เจ้า เฮ้ยแกแกอีกตัวเดียวเท่านั้น กูปักไฟไว้ก่อนเดี๋ยวกูลืม เฮ้ยแสดงว่ามืดแล้วสิ ได้แล้วขนแกะโว้ยไปกลับบ้าน เร็วเร็วเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว ชิบหายแล้ว กลับทางไหนแล้วเนี่ยบ้าน หลังจากการหาเนื้อวัว แม่ง ดูเลือดกับอาหาร แม่ง ลดเกือบหมดตัว เฉย เกือบตาย โอ้โห โอ้โห หาเอ้ย เกือบตาย ดูเลือดดิ ไม่เหลือแล้ว ว้าว อืม แต่เนื้อแต่ในที่สุดแกะก็ได้ครบแล้วเว้ยกูได้ครับเตียงนอนแล้วจัดมาจังหวะนี้ ครับเตียงครับเตียงคืนนี้จะได้นอนนะเว้ยไม่ต้องอยู่ยันหารุ่มหามค่ำได้เตียงนอนแล้วเว้ย อืม เตียงนอน วางเย่เตียงนอนโว้นอนยังยังไม่นอนยังไม่นอนยังไม่นอน เนื้อหมูเนื้อหมูเสร็จแล้วค่อยนอน ฟุบตื่นเช้ามาเช้าสดใส ไม่สดใสเว้ยฝนยังไม่หยุดตก หยุดแล้วหยุดแล้ว นอสดใสสดใส skeleton ยังอยู่เลย แดกเนื้อหมู แดกเนื้อวัวแป๊บเลือดกูยังไม่เพิ่มอีกเหรอ อืมเนื้อหมูก็เสร็จแล้ว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อืม ได้อยู่ ชีวิตมันก็มีแค่นี้แหละสำหรับ Minecraft อืม โอเค ไม่มีอะไรทำเลย หาไอ้นี่ก็จะตายเอา โอเค เดินไปเก็บของแป๊บ ผมเจอ skeleton bug ไม่สามารถออกมาได้ <laughs> โง่ช่างมันปล่อยมัน โอเค เราต้องเตรียมซอส มะเขือเทศ ทุย ดาบ ฆ่าทรัพยากรที่อยู่แถวนี้ให้หมด เพื่อเอามาเป็นการเลี้ยงชีพที่ดี อยู่ไหน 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 หมู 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 โอ้โห มันทรยศไม่ให้เนื้อหมูกู ได้เนื้อวัว เนื้อวัว ตอนนี้ต้องสแนปแบงหลัง เอ้ย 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 อะไร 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 ไปไหน ไปไหน จะไปไหน จะไปไหน เฮ้ย หันมา เจอตี ได้สองชิ้นก็ยังแจ๋วไปเลย เฮ้ย โอ้โห ไม้ที่ทำไว้หน้าบ้านโต โตแล้วสองสามต้นเลย ตัดแป๊บ ตัดแป๊บ เย่ ตัดไม้สำเร็จครับผม ที่เหลือเราก็แค่รอให้ต้นไม้มันรวบมา แล้วเราก็มาปลูกใหม่แค่นั้นเอง โอเค part นี้ไม่มีอะไรมาก มีแค่นี้แหละสเลยเฮ้ย หุง หุง หุงข้าว หุง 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 วาง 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 นี่ต้นไม้สามต้นเรียงกันเตียงติดอนาถเอาได้ไหมต้นนึงเหรอ ตอนไหนวะ แล้วก็วาง ปลูกไว้หน้าบ้านเนี่ยดีสุดแล้ว แจ๋วเลย อืม แล้วพวกนี้มันก็จะ drop ลงมาใหม่ อืม หุงต้ม หุงต้มถึงไหนแล้ว หุงต้ม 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 วาง อืม ได้ได้ได้อยู่ จังหวะนี้ชีวิตเรามีความสุขเต็มที่ เนื้อหมูเต็มตู้ เนื้อวัวเต็มเปี่ยม หมอยเต็มดอก เอ้ย ไม่ใช่ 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 เก็บ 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 ก็ดูเอามาทำอะไรได้เนี่ย ฮะ ตีหัวมึงไงล่ะ อืม เก็บ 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 อื โอเค วันนี้ กับไอเชษ Game Caster คงจะสนุกกันไปไม่มากก็ไม่น้อย หรือไม่น้อยก็ไม่มีอะไรเลย ทุย เอ้ย ขอโทษไม่ไปอยู่นู่น โอเค วันนี้ผมจะขอลาไปด้วยภาพ อันสุดสวยงาม ไปดูไหม จะพาไปดู แป๊บ สวยสินะ ท้องฟ้าอันแสนราบรื่น และปลื้มปริ่ม หมุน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  ดูพระอาทิตย์สิ อืม มุมนี้ช่างสวยงาม อืม โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม